สวัสดีค่ะ วันนี้ป้าก็มาตามนัดนะคะ ป้าเคยทำคลิปสั้นไว้คลิปหนึ่งเกี่ยวกับการใช้ว่านหางจระเข้ค่ะ บำรุงผิวพรรณใบหน้านะคะ วันนี้ป้าก็จะ ทำตามที่ให้สัญญาไว้ค่ะ ว่า ทำอย่างไร จากก้านหางจระเข้นะคะ จนถึง ครีมที่เอามาบำรุงผิวหน้านะคะ ประโยชน์ของหางจระเข้ป้าได้ปะไว้แล้วนะคะ ว่ามีสารอะไรบ้าง มีประโยชน์อะไรบ้างซึ่งคิดว่า อันนี้เป็นการค้นข้อมูลสำคัญนะคะ ขอบคุณ Google ด้วยค่ะ ป้าก็จะ ล้าง หางจระเข้นะคะ เพราะเขาเด็ดมาเนี่ยจะมีดินหรือมีเศษฝุ่นละอองติดมาด้วย แล้วก็มาล้างให้สะอาดค่ะ แล้วก็มาหั่นเป็นท่อนๆ ใช้มีดคมๆปอกเปลือกออกนะคะ โดยการปอกเปลือกนั้นน่ะ ให้คำนึงว่าเราต้องประหยัดไม่ให้ เข้าผิวมากเกินไป เดี๋ยวเจ้าว่านเนี่ยมันจะติดไปกับเปลือกซะเป็นส่วนใหญ่นะคะ ว่านที่ใช้นี้ต้องมีอายุไม่ต่ำกว่า1ปีค่ะ เนี่ยป้าก็บรรจงทำนะ ทั้งล้าง ทั้งปอกเปลือก ขั้นตอนต่อไป ล้างอีกครั้งหนึ่งค่ะ เมื่อเราปอกเปลือก จนหมดแล้วนะคะ ล้างให้สะอาด ให้ยางเหลืองๆออกให้หมดเลยนะคะ เพราะเจ้ายางเหลืองๆเนี่ยมีโอกาสทำให้ ผิวพรรณแพ้หรือเกิดอาการคันได้ค่ะ เนี่ยค่ะ พอล้างเสร็จนะคะ ก็เอาไปใส่เครื่องปั่น เครื่องปั่นที่เราปั่นอาหาร ปั่นน้ำ ล้างให้สะอาดอะค่ะ เพราะตอนนี้มีความสำคัญในระดับหนึ่ง เสร็จแล้ว ใช้ ที่กรองอะค่ะ กระชอนกรองซึ่งมีความถี่นะ บางคนถึงกับใช้ผ้าใยบัว ที่มาทำถุงน่องอะกรอง แต่ของป้าไม่ถึงขนาดนั้นนะคะ ป้าปั่นจนละเอียดมากๆแล้วอะ แล้วก็มากรองออกค่ะ ก็จะได้น้ำใสอย่างนี้ ป้าก็มีแผนที่จะเก็บน้ำนี้ไว้ ทำอื่นๆนะคะ เช่น น้ำยาหมักผมก่อนสระนะคะ น้ำยาทาผิว ก่อนนอน แล้วก็ไปผสมกับ ความลับของป้าที่เคยบอกไปในคลิปก่อนนะคะ ว่า ใช้อะไรบ้าง ดูแลผิวพรรณตั้งแต่สาวจนแก่นะคะ จากนั้นเราก็น้ำที่ได้จากว่านหางจระเข้ที่กรองแล้วเนี่ยค่ะ มาใส่ภาชนะที่หยิบใช้ง่าย แล้วก็เก็บใส่ตู้เย็นนะคะ